วัคซีนไฟเซอร์ล็อตแรกจำนวน 2 ล้านโดสมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เป็นวัคซีนล็อตเดียวกับที่รัฐบาลจัดซื้อและจัดส่งในเดือนตุลาคมนี้จะมาอีก 6 ล้านโดสค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงได้ตรวจรับมอบเมื่อช่วงเช้า บอกว่าวัคซีนล็อตนี้ถ้ารวมไปจนถึงที่จะส่งเข้ามาตลอดเดือนตุลาคมจะเข้ามาทั้งหมด 8 ล้านโดสค่ะ จะเข้ามาทุกพุธของทุกสัปดาห์ไฟเซอร์จะส่งไปตามจุดที่กรมควบคุมโรคกำหนดเอาไว้ทั่วประเทศ เพราะว่าราคาที่จัดซื้อเข้ามารวมค่าจัดส่งเข้าไปด้วย และจะครบ 30 ล้านโดสภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ ทั้งนี้จะฉีดให้กับเด็กอายุ 12-18 ปีกว่า 5 ล้านคน ส่วนที่เหลือจะกระจายให้กับประชาชนทั่วไป ซึ่งกรมควบคุมโรคได้วางแผนการฉีดเอาไว้แล้ว โดยเฉพาะการฉีดไข้ตามมติคณะอนุกรรมการด้านการเสริมภูมิคุ้มกัน ที่มีมติสูตรการฉีดที่จะทำให้มีระดับภูมิคุ้มกันสูงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการฉีดด้วยซีโนแวคเข็มแรกแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 หรือแอสตราเซเนกาเข็มแรกและไฟเซอร์เข็มที่ 2 ค่ะ หลังจากรับวัคซีนล็อตนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และอย.จะตรวจรับไปตามขั้นตอนและเร่งการกระจายไปยังพื้นที่เป้าหมายให้เร็วที่สุดนะคะ คาดว่าจะเริ่มฉีดไฟเซอร์ได้ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปค่ะ